ใครบอกพุทธมณฑลสายหนึ่งไม่มีที่ชูตบาสมันๆ คิดผิดแล้วครับ ที่นี่ Winning Basketball ครับ
เนี่ยที่น้องแหม่มบอกว่ามันมีสี่คอร์ดอะอ๋อหนึ่งหนึ่งถึงสิบสองใช่ อันนี้มีสิบสอง
ที่ Winning Basketball สายหนึ่งมีครบแบดสิบสอง คอร์ต บาสสองคอร์ต บอลสองคอร์ต ยันฟิตเนส
อ๋อ นี่ไงเขามีเขามีให้เช่าด้วยนะ นี่ อันนี้เขามีรองเท้าให้เช่าครับ ค่าเช่าหกสิบบาท นี่ครับสนามบาส มาดูสนามบาสเปิดใหม่ <coughs> นี่ไง คนยังไม่ค่อยเข้ามา
Winning Basketball สายหนึ่งสนามโคตรเยอะ แถมสนามยังสวยอีกต่างหากครับ
ก่อนจะไปลุยสนามสวยๆ ที่ Winning Basketball ต้องขอยืดก่อนนะครับ จะได้เล่นได้นานขึ้นวิ่งได้สุดกว่าเดิมครับ
ขอถ่ายบรรยากาศหน่อย
วันนี้ผมจะพามาสนามบาสที่ผมชอบที่สุดในย่านนี้ Winning Spot พุทธมณฑลสายหนึ่งบอกเลยว่า นี่คือสวรรค์ของคนรักบาสเกตบอลเลยครับ
ภายในตัวสนามคือดีมาก สนามพื้นแน่น จะเลี้ยง จะชูตจะ cross over ทำได้แบบฟิน ๆ เลยครับ ไม่มีสะดุดเลย แถมยังมีห้องพักรับรองแขก มีห้องอาบน้ำมาเล่นที่นี่ครบจบในที่เดียว
แล้วเรื่องราคาไม่ต้องกลัวแพงครับ เพราะค่าสนามชั่วโมงละ พันห้าร้อย บาท ฟังดูเหมือนเยอะใช่ไหมครับ ส่วนใหญ่ตี้หนึ่งก็มากันประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ คน ตกคนละร้อยกว่าบาทครับ
และนี่ก็คือ Winning Basketball ครับ ส่วนคลิปหน้าอยากให้เราไปรีวิวสนามไหนอีก คอมเมนต์แนะนำกันเข้ามาได้เลยนะครับผม